สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องนะครับ Canon Ixus 1000 HS พร้อมกับสอนการใช้งานฟังก์ชันนะครับ ครั้งนี้จะไปที่อนุสรณ์สถานนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการถ่ายรูป ที่นี่ผมอยู่ที่ อนุสรณ์สถานนะครับ ตรงรังสิตครับ ใกล้ๆสนามทู ฝนตกสลับไปกันเถอะ กล้องตัวนี้นะครับ สามารถซูมได้ที่ 10 เท่าเป็น Canon Ixus 1000 HS นะครับ มีระบบใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดู อันนี้ดอกบัวครับ ชัดมากครับ ภาพใสเคลียร์ สีสดสวยนะครับ สมจริง ไปดูกัน โอ้ มุม 35 มิลลิเมตรที่มุมกว้างให้ความกว้างที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอมากพอที่จะถ่ายอนุสาวรีย์ได้อย่างสวยงามครับ เวลาซูมเนี่ยจะมีก้านซูมสองระดับนะครับ ที่สามารถซูมได้ แบ่งเป็น2ระดับมีช้ากับเร็วครับ ซึ่งการซูมก็ถือว่าทำได้นุ่มนวลนะครับ แต่ช้าไปนิดหนึ่งนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยมีตัวหมุนๆด้วย ซึ่งผมชอบมาก มันดูดีมากครับ แล้วก็มีปุ่มถ่ายวิดีโอ ซึ่งสามารถถ่ายได้ทันที นะครับ มี auto focus มี optical zoom ในวิดีโอนะครับ ระบบเมนูเนี่ยถือว่าทำได้เข้าใจง่ายนะครับ การดูรูปก็ถือว่าทำได้ดีมาก นะครับ ภาพออกมาสวยงามครับถือเป็นกล้องที่ดีมากในราคา ค่อนข้างสูงแต่ก็คุ้ม อันนี้โหมด macro นะครับ โฟกัสไม่ติด ต้องล็อกโฟกัสซะก่อนแล้วค่อยถ่าย ภาพสวยงามครับ การซูม 10 เท่าเนี่ยครับให้ระยะการซูมที่ไกลมากเลยนะครับ จากที่เห็นตัวอนุสาวรีย์ทั้งอนุสาวรีย์กลายเป็นเห็นแค่ตัวยอดตัวเดียวเดี๋ยวจะลองซูมดูนะครับ ถึงยอดแล้วครับ ถ่ายออกมา และภาพก็ยังคมชัดอยู่นะครับ การซูม ที่10 เท่าทำให้ผมได้เห็นเสาธงอย่างชัดเจนนะครับ auto focus ทำได้ค่อนข้างเร็ว สีสดมากครับ เดี๋ยวลองดู white balance อันนี้ตั้งอยู่ที่ auto นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากครับ วิดีโอก็ทำได้ที่ 1080 point นะครับ ระบบ auto ค่อนข้างฉลาดเลยครับ แต่ระบบ auto นี่จะทำให้สีซีดไปนิดนึง นะครับ ค่อนข้างซีดไปเลยล่ะครับ ถ้าเป็นระบบ โปรแกรมนี่จะทำได้ ดีนะครับ กล้องตัวนี้ไม่มีโหมด A โหมด S และโหมด M นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะถ่ายระบบ manual ได้นะครับ แต่โหมดสำเร็จรูปก็ถือว่ามีมาให้เยอะพอสมควร และไม่มีโหมด Dial เลยนะครับ ซึ่งผมว่า ค่อนข้าง ใช้ง่ายอะครับในเมนู เพราะว่ามีเพียงแค่บนกล้องเนี่ยมีไม่กี่ปุ่มเองนะครับ ในการปรับตั้งค่า ปุ่มเมนูก็จะมีแค่2ปุ่มเท่านั้น ซึ่งใช้ง่ายมาก และหน้าเลนส์กล้องตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับ อย่างที่ผมมีกล้อง ใหญ่อยู่ครับ DSLR Lite เลนส์หน้าเลนส์ยังไม่ใหญ่ขนาดนั้นเลยครับ เครื่องบิน ซูม ชัดเลยครับ ว้าว ซูม หาไม่เจอ โอ้ แย่จัง ไม่เป็นไรครับ 10 เท่าของกล้องตัวนี้ถือว่าให้มุมมองที่แปลกประหลาด มากมายครับ โอ้ แล้วก็มีระบบต่อเนื่องแบบมี auto focus ด้วย ซึ่งผมถือว่าเป็นกล้องที่ดีมากเลยครับ แต่ว่าปิดกล้องครับถือว่าทำได้ช้า ค่อนข้างช้านะครับ ช้าไปนิดหนึ่ง โอ้ฝนชักตกแล้วครับ เวลาฝนตกนี่ไม่เหมาะสำหรับการถ่ายรูปอย่างยิ่งเลยครับ เพราะกล้องตัวนี้ไม่มีคุณสมบัติกันน้ำครับ ไปกันดีกว่า รอด้วย ครับ มุมนี้เป็นมุมที่สวยมากเลยครับ มุมพระอาทิตย์ตก เราจะได้ภาพแนว silhouette ที่สวยงามนะครับ กล้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องไหนราคาถูกราคาแพงก็ถ่ายได้เหมือนกันครับ แถวนี้ชักไม่ค่อยมีอะไรแล้วสิแล้วฝนก็ตกแล้วด้วย สีกล้องนี้ถือว่าทำได้สดมากเลยครับ ผมชอบเลยแหละ โอเค เรา ไปด้านนู้นกันดีกว่า ที่ผมเห็นตัวอะไรสักอย่างนะ กล้องนี้มีระบบ macro ที่สามารถทำได้ที่1 เซนติเมตรเลยนะครับ บุนกเต็มเลย ระบบการสั่นของกล้องนี้ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ เรามาลองโหมดแมคโครกันดู ที่ ระยะ1 เซนติเมตร ภาพสวยมากเลยครับ ฝนชักตกใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันรีวิวหน้านะครับ ไม่ใช่รีวิวหรอก เป็นการสอนใช้กล้องมากกว่า สวัสดีครับ